สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด จากมาตรา สี่สิบสี่ ถึงพรกฉุกเฉิน นายกรัฐมนตรีบิ๊กตู่ผู้มีกฎหมายพิเศษเป็นอาวุธ ผบ.เหล่าทัพปึกท่ามกลางแรงกดดันจากฝ่ายค้านและกลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่ต้องการให้ยกเลิกพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ที่จะครบกำหนด สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นั้นกำลังเป็นที่จับตามองว่าบิ๊กตู่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมจะอยู่อย่างไรและอยู่ได้หรือไม่หากไม่มีพรกฉุกเฉินทั้งในการสู้ศึกกับเชื้อโรคโควิดที่ยังคาดเดาสถานการณ์ไม่ได้เพราะยังรอผลหลังการผ่อนคลายมาตรการในเฟสสองเมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่กว่าผลออกราวปลายเดือนพฤษภาคมและข้ามไปมิถุนายนหากมีการผ่อนคลายเฟสสามต่อและทั้งการสู้ศึกการเมืองทั้งศึกนอกและศึกภายในพรรคพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลเองโดยเฉพาะผลพวงจากความเคลื่อนไหวที่จะดันบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพี่ใหญ่ขึ้นแท่นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐท่ามกลางกระแสต่อต้านจากกลุ่มของสมคิดจาตุศรีพิทักษ์รองนายกรัฐมนตรีอุตตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคและนักการเมืองกลุ่มสามมิตรถึงขั้นขู่ที่จะแยกตัวไปตั้งพรรคสร้างไทยดึงสสบางส่วนและกลุ่มทุนไปตั้งพรรคใหม่เลยทีเดียวหากไม่มีการต่ออายุพรกฉุกเฉินและใช้พรบควบคุมโรคติดต่อแทนก็จะทำให้ศบคถูกยุบอำนาจต่างๆจะไปอยู่ในมือเสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะประธานคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติจึงไม่แปลกใจที่ฝ่ายความมั่นคงทั้งสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.สำนักข่าวกรองแห่งชาติและฝ่ายทหารต่างต้องการให้มีการต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไปอีกหนึ่งเดือนเพราะยังไม่มั่นใจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดทั้งนี้เพราะการผ่อนปรนในระยะที่สองที่เริ่มเมื่อ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้นกว่าที่จะรู้ผลว่าจะส่งผลให้มีการติดเชื้อเพิ่มขึ้นหรือไม่ก็ต้องรอเวลาถึง สิบสี่ วันระยะฟักตัวที่จะเพิ่มขึ้นตั้งแต่ สามสิบ พฤษภาคมเรื่อยไปซึ่งหากยกเลิกพรกฉุกเฉินในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมก็จะทำให้ศบคถูกยุบไปและไม่สามารถประกาศเคอร์ฟิวได้และห่วงว่าการนำพรบควบคุมโรคติดต่อมาใช้แทนพรกฉุกเฉินจะไม่ครอบคลุมและรวดเร็วและการประสานสั่งการไม่เป็นเอกภาพเหมือนศบค ที่พลเอกประยุทธ์เป็น single command และทุกฝ่ายเกรงใจรวมทั้งฝ่ายทหารในคณะกรรมการโรคติดต่อที่มีปลัดกระทรวงต่างๆและอธิบดีต่างๆและผบ.ทบ.ร่วมด้วยนั้นไม่ครอบคลุมฝ่ายทหารที่เป็นกำลังหลักด้านความมั่นคงในศบค.
มีแต่ปลัดกลาโหมที่ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชาของผบ.เหล่าทัพแต่ก็ประสานงานได้แต่ก็เหมือนกับที่ศบค ตั้งผบ.ทหารสูงสุดเป็นหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงหรือสปม.คุมฝ่ายความมั่นคง เรื่องนี้จึงเป็นประเด็นหนึ่งในการหารือของพลเอกประยุทธ์กับบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ผบ.ทบ.บิ๊กลือพลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผบ.ทร.บิ๊กนัทพลอากาศเอกมานัทวงศ์วาทผบ.ทอ.และบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผบ.ตร.บนตึกไทยคู่ฟ้านานถึงหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่ผบ.เหล่าทัพมารับพระราชทานหน้ากากผ้าฝีพระหัตถ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อเช้าวันพุธที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยมีรายงานข่าวว่ามีการคุยเรื่องพรกฉุกเฉินกับผบ.เหล่าทัพที่พร้อมสนับสนุนหากมีการต่อพรกฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือนจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายมากกว่านี้รวมทั้งหารือถึงสถานการณ์บ้านเมืองที่มีความเคลื่อนไหวของกลุ่มต่างๆที่พุ่งเป้ามายังฝ่ายทหารและตัวพลเอกประยุทธ์รวมทั้งความเคลื่อนไหวที่รออยู่หากมีการยกเลิกพรกฉุกเฉิน แม้ว่าการมีพรกฉุกเฉินจะไม่ได้มีเป้าหมายที่เรื่องการเมืองแต่ก็เป็นผลพลอยได้ในการสยบความเคลื่อนไหวต่างๆโดยเฉพาะการชุมนุมทางการเมืองที่ก่อนหน้านี้ก่อนที่โควิดจะแพร่ระบาดมีความเคลื่อนไหวของกลุ่มนิสิตนักศึกษาอีกทั้งบางกลุ่มมีการประกาศไว้แล้วว่าหากหมดโควิดแล้วเจอกันและก่อนหน้านี้มีการปลุกม็อบ from home และม็อบออนไลน์จะว่าไปแล้วพลเอกประยุทธ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีที่มีกฎหมายพิเศษอยู่ในมือตลอดตั้งแต่เป็นนายกรัฐมนตรีในยุครัฐบาลคสช.ห้าปีก็มีมาตรา สี่สิบสี่ อยู่จนวาระสุดท้ายของคสช.และเมื่อมาเป็นรัฐบาลหลังการเลือกตั้งแล้วไม่กี่เดือนก็เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสจนทำให้เกิดการประกาศใช้พรกฉุกเฉินที่รวบอำนาจเบ็ดเสร็จไว้ในมือของพลเอกประยุทธ์เพียงผู้เดียวในฐานะผอ.ศบค จึงไม่แปลกใจที่ฝ่ายค้านจะใช้คำพูดเหน็บแนมว่าพลเอกประยุทธ์หลบอยู่หลังโควิด ในว่าพลเอกประยุทธ์มีสถานการณ์โควิดมาช่วยไว้ไม่เช่นนั้นแล้วจะอยู่ไม่รอดจนทุกวันนี้ที่สำคัญยังทำให้พลเอกประยุทธ์ได้รับคะแนนนิยมมากขึ้นจากการที่ประเทศไทยสามารถควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิดได้เป็นอย่างดีฝ่ายค้านและกลุ่มการเคลื่อนไหวทางการเมืองจึงยิ่งเดินหน้ากดดันให้มีการยกเลิกพรกฉุกเฉินโดยเฉพาะเมื่อมีรายงานข่าวว่าพลเอกประยุทธ์สั่งให้หน่วยความมั่นคงทำโพลสำรวจความคิดเห็นประชาชนในการต่ออายุหรือยกเลิกพรกฉุกเฉินก่อนหน้านี้จึงมีการออกมาต่อต้านกันอย่างรุนแรงว่าเป็นการชี้นำและหาเหตุผลในการต่ออายุพรก แม้พลเอกประยุทธ์จะยืนยันว่าไม่เคยสั่งการให้กอรมนทำโพ และสั่งยกเลิกทุกการทำโพลแล้วก็ตาม ทั้งนี้เพราะกอรมน ถูกมองเป็นเครื่องมือทางการเมืองของรัฐบาลและของทหารมาโดยตลอดแต่จะเห็นได้ว่าโพสต์สำรวจความคิดเห็นของภาคประชาสังคมหลายแห่งก็พบว่าประชาชนต้องการให้ต่ออายุพรกฉุกเฉินออกไป จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายจริงๆแต่ทั้งนี้พลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติยืนยันว่าจะไม่ใช้โพลแต่จะใช้มาตรการทางสาธารณสุขเป็นตัวชี้เพราะสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ดีขึ้นในวันนี้มีผลมาจากมาตรการต่างๆเตรียมเคลื่อนไหวแล้วดังนั้นสิ่งดีมักจะเกิดขึ้นในวันที่เป็นผลจากห้วงที่ผ่านมาถ้าเราตัดสินใจทำอะไรลงไปเพื่อทำให้อนาคตดีขึ้นต้องดูสถานการณ์ดีหรือไม่ดีวันนี้เป็นตัวตัดสิน การที่พลเอกประยุทธ์พบปะผู้บัญชาการเหล่าทัพแบบพร้อมหน้าท่ามกลางการเมืองที่ร้อนระอุจึงกลายเป็นเรื่องที่ถูกจับตามองและคาดการณ์กันว่ามีอะไรในกอไผ่หรือไม่ตามมาโดยผบ.เหล่าทัพทั้งสี่คนนี้จะเกษียณราชการในอีกสี่เดือนข้างหน้าแล้วจึงต้องมีการเตรียมผบ.เหล่าทัพชุดใหม่ที่จะขึ้นมาแทนแต่เนิ่นๆเพราะตอนนี้ผบ.เหล่าทัพเตรียมจัดทำโผโยกย้ายของตนเองกันแล้วแต่หลายตำแหน่งยังไม่ลงตัวเพราะผบ.เหล่าทัพชุดใหม่จะต้องขึ้นมาช่วยพลเอกประยุทธ์ไม่การแก้ไขปัญหาบ้านเมืองก็รับมือกับศึกการเมืองด้วยนั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ